สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับบางครอบครัวฟุตบอลครอบครัวคอบอลทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok ครับรีบๆเข้าไปกันนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปที่ ฟุตบอลลีกรองของยุโรปอีกสักคู่หนึ่งนะครับในฟุตบอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับระหว่างทีมนะครับบาวิสต้าเจ้าบ้านนะครับกับทีมวิกตอเรีย กิมาไรส์นะครับผู้มาเยือนนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับ คู่นี้นะครับเลทเปิดมาที่เสมอทีมเยือนอีกแล้วนะครับบางมองว่านะครับฟุตบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะเป็นฟุตบอลนัดเดียวนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับไปที่เจ้าบ้านก่อนนะครับห้านัดหลังสุดนั้นชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งส่วนทีมเยือนนะครับชนะสองแพ้สอง แล้วก็ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มสูสีกันเลยนะครับบางมองว่าคู่นี้นะครับบาวิสต้าในฐานะเจ้าบ้านนะครับบาวิสต้าในฐานะเจ้าบ้านนะครับซึ่ง อันดับในลีกนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับอันดับที่หกและอันดับที่สิบเอ็ดนะครับถึงแม้ว่ามันจะห่างกันถึงห้าอันดับแต่ว่าตารางคะแนนนั้นสูสีกันมากนะครับคู่นี้นะครับเอาเป็นสามฤดูกาลหลังสุดที่เคยเจอกันมานะครับในบ้านบาวิสต้านะครับ บาวิสต้าแพ้ ศูนย์หนึ่ง นะครับในบ้านในปี สองพันยี่สิบ นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นในบ้านบาวิสต้าเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ในปีปีนี้นะครับเล่นในบ้านวิกตอเรียกิมาไรส์นั้นวิกตอเรียกิมาไรส์ชนะไป สามสอง แต่ว่านี่คือฟุตบอลถ้วยนะครับบางมองว่าด้วยเรทราคานี้นะครับราคาเปิดมาเสมอทีมเยือนบางมองว่านะครับบาวิสต้านะครับไม่เป็นรองนะครับไม่เป็นรองในฟุตบอลถ้วยแน่นอนฟุตบอลถ้วยนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้บางขอไปที่บาวิสต้าเจ้าบ้านครับผมสวัสดีครับ